มาอีกแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดปวก อันนี้ก็บ่ได้ไปไกลเนี่ย แผ่นกล้องมนุษย์สลัดอยู่ในฐานครับเนี่ย คนดวงดีเนาะ ว่าสิย่างมาเหี่ยว ได้มาพ้อเห็ด ว่าไง ป๊าด โอ้โห ดอกขาดว่ะ มันขึ้นบ่ได้เนี่ย โอ้ ขายาวแท้ อันนี้บ่แม่นภาพ AI นั่นเนี่ย ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่ง เขาบอกว่า มันเป็น AI ติจ้าว่าซั่น AI ยังได้มามุดดินอยู่เนาะ สิ AI อยู่บ่เจ้าวะ โอ้โห นั่นน่ะ โอ้โห พี่เด้อพี่ ทางพี่แฮงหลายพี่
ขายาวไหมพี่
เงาอัน
เสียม เสียมมันไปเฟส
บ่ต้องเอา นี่แหละ
ฝั่งนู้นก็ออกพี่ แต่ออกดอกเดียว เน่า ปื๊ด โคตรสวยเลยดอกอะ
โอ้โห โอ้ เหี้ย แม่นเบิดตัวนี้ โอ้ เกือบบ่มาพ้อเด้นี่ บางคนมาเม่นสิหากินบ่ซ้ำนี่บ่ มันบ่ได้ไปไกลเนาะ มันก็พ้อ
สวยดอก
เดี๋ยวหม้อหนึ่ง
ปื๊
มันดอกไปในย่างเนาะอัน
ครับพี่
ไปย่างกินดูละแกงดีกว่าสดน้ำ
บอกพวกนั้นพระอิซูมา ฝนตกแล้วก็แดดออกนี่บ่อยนะพี่นะ
แม่นมันเอา
ไม่เหมือนบ้านผม บ้านผมมันจะออกแค่2-3 ครั้งเท่านั้นเนี่ย
โอ้โห ความมีเสียมเนี่ย เบิ่งนะครับ โอ้เสียดายว่า
โคตรสวยเลย เหยียบขามัน
เบิ่งครับ คนหมานเนาะ ไป